ถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่อยากจะร่ำรวย สิ่งที่คุณสามารถทำได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือการเลียนแบบนิสัยของคนรวยค่ะ เศรษฐีเขามีทั้งเรื่องที่เขาทำเป็นประจำทุกวัน แล้วก็จะมีเรื่องที่เขาจะไม่ทำเป็นอันขาด เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถให้เขาก้าวไปสู่ความรวยหรือการเป็นเศรษฐีได้ เขาจะไม่ทำในพฤติกรรมที่มันจะหยุดยั้งความรวยเขาค่ะ วันนี้ครูเก๋มีมาฝากทั้งหมด 3 ข้อค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า 3 เรื่องนี้เศรษฐีเขาไม่ทำกันค่ะ ข้อที่ 1 เขาจะไม่เสพในเรื่องของสื่อโซเชียลมากจนเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องของความบันเทิงที่สามารถกินเวลาของพวกเขา แต่ว่าเขาจะเลือกที่จะเสพเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ต่างๆค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าแล้วแบบนี้คนรวยเขาไม่มีความบันเทิงเริงใจบ้างเลยเหรอ จริงๆแล้วมีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าในช่วงที่เขากำลังสร้างตัว ช่วงที่เขากำลังจะทำให้ตัวเขาเอง พุ่งไปสู่เป้าหมายที่เขาวางไว้ สัดส่วนของเขาจะหนักไปทางที่เขาจะเรียนรู้มากกว่าที่เขาจะอยู่ในความบันเทิงค่ะ ครูเก๋เคยอ่านนะคะในเรื่องราวของวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีระดับโลก วันวันหนึ่งเขาอ่านหนังสือ 500 หน้าค่ะทุกคน เขาเริ่มทำแบบนี้มาตั้งแต่ตอนที่เขามีอายุเพียงแค่ 10 ขวบเท่านั้นเองและตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์กลายเป็นนักลงทุนที่รวยที่สุดในโลก และก็มีคนรวยอีกหลายๆคนเลยนะคะ ที่เขามักจะพัฒนาตนเองด้วยการอ่านหนังสือ ซึ่งทุกวันนี้มันก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนังสือมันสามารถพัฒนามาเป็นหนังสือเสียง พัฒนามาเป็น podcast หลายๆคนที่กำลังฟังเสียงครูเก๋อยู่ตอนนี้ คุณก็กำลังฟังในช่อง podcast ของครูเก๋สเตชั่นคุณเองก็น่าจะมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะอย่างน้อยคุณก็เป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการพัฒนาตนเองนั่นเองค่ะ และข้อที่2ค่ะ เศรษฐีเขาจะไม่ซื้อหนี้สิน แต่เขาเลือกที่จะซื้อทรัพย์สินแทนค่ะ หนี้สินมันก็คือสิ่งที่จะทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋า ยิ่งนานมูลค่ามันก็จะยิ่งลดลง แต่ในขณะที่ทรัพย์สินมันคือสิ่งที่จะทำให้เงินไหลเข้ามาในกระเป๋าค่ะ และที่ในทางกลับกันคือ ยิ่งนานมูลค่ามันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น สมมุตินะคะว่ามีคนอยู่2คน ทั้งคู่ได้เงินมาคนละ10ล้านบาท ได้มาเท่าๆกันเลยค่ะ คนแรกเขาเลือกที่จะถอยรถคันใหม่ เขาเลือกที่จะซื้อมือถือรุ่นใหม่ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ซื้อทีวี ซื้อสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับตัวเขาเอง ในขณะที่อีกคนนึงค่ะ เขาเลือกที่จะซื้อทรัพย์สินค่ะ อย่างเช่น นำเงินไปลงทุนด้วยการซื้อที่ดิน ซื้อทองคำ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อคอนโด สองคนนี้นะคะเมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี ของคนแรกก็จะเหลือเงินอยู่แค่ไม่ถึง 2 ล้านค่ะ เพราะสิ่งของที่ซื้อมาเมื่อเวลาผ่านไปมูลค่ามันจะลดลงค่ะ ในขณะที่อีกคนนึงจากเงิน 10 ล้าน บางทีอาจจะกลายเป็น 30 50 หรือ 100 ล้านก็ได้นะคะ เพราะที่ดินทองคำอสังหาริมทรัพย์พวกนี้ มูลค่ามันมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คนรวยเขาคิดเขาทำและเขามองการไกลนั่นเองค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะ ข้อสุดท้ายที่คนรวยเขาจะไม่ทำเลยนะคะ นั่นก็คือเขาจะไม่ขายเวลา แต่เขาจะหาเวลาเพิ่มค่ะ คุณคงเคยได้ยินคำว่าเวลาเป็นเงินเป็นทอง เพราะถ้าคุณขายเวลาเมื่อไหร่ คุณจะมีเพดานเวลาและเพดานรายได้เสมอค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง ถ้าคุณสามารถทำงานได้ชั่วโมงละ 100 บาท คุณทำทั้งวัน คุณไม่นอนเลย คุณทำเต็มที่ 24 ชั่วโมง คุณก็จะได้เงินแค่วันนั้น 2,400 บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่หมายความว่าจริงๆแล้วคุณทำจริงไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก เพราะจริงๆคุณต้องนอน คุณต้องกิน คุณต้องมีเวลาอย่างอื่น ไม่มีใครทำงานหามรุ่งหามค่ำขนาดนั้นได้หรอกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พอพูดมาถึงตรงนี้ไม่ว่าจะยังไงคุณก็จะไม่มีทางได้มากกว่าเพดานค่ะ เพราะเพดานของเวลามันคือ 24 ชั่วโมงเท่านั้นเอง คำถาม อ้าวแล้วคนรวยเขาเพิ่มเวลาได้ยังไง คำตอบก็คือเขาทำธุรกิจที่เขาสามารถลงทุน เขาสามารถให้เงินทำงานแทนเขาได้ค่ะ การวางระบบจะทำให้ตัวเขาเองมีเวลาไปทำอย่างอื่น มีเวลาได้ลงทุน มีเวลาให้เงินทำงานแทน เงินสามารถได้มาแม้กระทั่งยามนอนหลับ พูดง่ายๆ ถ้าใครยังไม่เห็นภาพนะคะ ครูเก๋ยกตัวอย่างตัวครูเก๋เองก็แล้วกัน เพราะว่าเมื่อก่อนครูเก๋ก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่าการขายเวลาซื้อเวลาหรือการให้เงินทำงานแทนคืออะไร เมื่อก่อนเวลาที่ครูเก๋ไปทำงานประจำครูเก๋ก็จะได้เงินเดือน ทำงานครบ1เดือน เงินเดือนก็จะออกสิ้นเดือน ซึ่งก็จะได้แบบนั้นอยู่เป็นประจำนะคะ แต่พอครูเก๋เข้ามาสู่วงการออนไลน์ แล้วก็เริ่มพัฒนาตนเองด้วยการมาทำพอดแคสต์ มาให้ความรู้ มาทำแบบอัดเสียงแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังจากการสรุปหนังสือจากความรู้ที่เรามีปรากฏว่าเงินเดือนที่ไปทำงานในแต่ละวันครูเก๋ก็ยังได้อยู่ ส่วนพอดแคสต์ครูเก๋ก็เลือกทำในวันหยุด จริงๆแล้วทำ1วันสามารถลงคลิปตั้งเวลาลงไว้ได้ทุกวัน รวมถึงงานประจำครูเก๋ก็ยังทำอยู่เป็นประจำ แต่ว่าพอดแคสต์ก็เป็นการที่เราเซตระบบให้คลิปมันเด้งตามวันและเวลาที่เรากำหนด เราสามารถทำงาน1เดือนเนี่ยสามารถทำงานเพียงแค่วันหยุด2วันเพื่อให้คลิปมันรันไปทั้งเดือนก็ยังได้นะคะ แล้วเนี่ยแหละค่ะที่บอกว่ามันไม่จำกัดด้วยเวลา เพราะเราทำงานเพียงแค่2วันแต่คลิปมันเด้งได้ตลอดและที่สำคัญ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเข้ามารับความรู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเข้ามาดูคลิป เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเข้ามาติดตาม นั่นคือ Google AdSense นะคะ มันสามารถจ่ายเงินให้กับเราทั้งหมดครูเก๋เองมีรายได้จากการทำพอดแคสต์หรือการทำ YouTube นี่ทุกเดือน โดยที่ไม่ได้กระทบกับงานประจำ กรณีอย่างนี้ค่ะ ที่เขาเรียกว่าให้เงินทำงานแทนเราและเงินสามารถเข้าบัญชีของเราแม้ในเวลาหลับค่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพได้ง่าย ๆนะคะ และครูเก๋ก็เชื่อแน่ว่าถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่รู้จักและเข้าใจในเรื่องของการบริหารเงินบริหารเวลา คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถหารายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าใครสนใจที่อยากจะทำพอดแคสต์แบบเดียวกันกับครูเก๋ครูเก๋ยินดีสอนให้นะคะ ถ้ายังไงก็ทักมาคุยกันได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการพัฒนาตนเอง แล้วก็มาแชร์แบ่งปันแง่คิดต่างๆ แล้วก็มาพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อคิดเห็นมีข้อเสนอแนะ หรือว่าอยากจะพูดคุยกันสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ